สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำน้ำแดงโซดาน้ำแดง น้ำเฮลูบอยนะคะ ก็จะมีน้ำเฮลูบอย แล้วก็น้ำโซดา ก็น้ำแข็งหนึ่งแก้ว น้ำแข็งนี่แก้วเท่าที่เขาขาย น้ำโค้กแก้วละ25 บาทนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องตวง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเปิดโซดาเนาะนี่นะคะโซดาประมาณนี้เนาะเราก็จะเท สักประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เท่าขีดที่เขาเป็นไอเนี่ยตรงกลางนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำแดงมาเทใส่ เราก็จะเอาน้ำแดงหรือว่าน้ำเฮลูบอยนะคะเพื่อนๆมาเทใส่ ใส่เท่าเราที่เราเท่าน้ำนี่นะคะ เท่าน้ำโซดาที่เขาเต็มขวดนะคะ แล้วเราก็จะเทลงไปในนี้นะคะ จะไม่หมดเนาะเราก็จะเอาฝามาปิด เราก็จะปิดฝา นี่นะคะ พอปิดฝาแล้วเราก็จะเทลงไป ก็จะพอดีเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะพอดี พอดีแก้วเลยเนาะนี่นะคะ จะพอดีแก้วเลย ถ้าเราไม่ปิดฝาก็จะล้นนะคะเพื่อนๆ แต่เราปิดฝานี่เนาะก็จะพอดีนะคะ นี่นะคะ ก็จะพอดี พอดีแก้วเลยเนาะนี่ ประมาณนี้นะคะ ชื่นใจนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีแก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็เอาโซดามาเทใส่เนาะนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะชิมดูเนาะชื่นใจนะคะเพื่อนๆ ชื่นใจพอดีเลยไม่หวานแล้วก็ไม่จืด พอดีเลยนะคะเพื่อนๆซ่าๆแล้วร้อนแบบนี้ไปทำดูนะคะนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ